เฮ้ยยิงทะลุอ่ะ อุ้ย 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 แม่งโคตรเวอร์อะ อุ้ย ขออนุญาตเล่น เล่นอะไรดีวะ
ส่วนเล่นอะไรตัว
งั้นผม
สุ่มๆเดี๋ยวไปเข้าเว็บสุ่มตัวละครให้มันสุ่มให้แล้วก็เลือกไป
ผมเล่นโอเมน Let's go ลืมแล้วว่ามัน
ใช่ไหมเพื่อน
เล่นยังไงอะ
Q W E R สกิล
ถ้าเกิดจะวาง smoke นี่กดอะไรนะกด
คลิกขวา
E ป่ะ
คลิกขวาเดิน
ใช่ กด E
น่าจะ E นะ
C
E กด E กด E กด E
C ลองแฟด
อุ้ยเจ็บเจ็บจี๊ด
เอ้ยมันเล่นมันเล่นเหมือนมึงเลยนาย
เออ
ตายไอพี
ลองนะลองนะ ลองแฟด
ผมดูซ้ายผมดูขวา ใครมีฮิวบ้างผมเจ็บมาก เฮ้ยยิงทะลุอ่ะโคตรโก้
อุ้ยโล
อุ้ย
One enemy remaining.
เอ๊ะรับเตอร์
โอ้ยเอเว่นไอ้เหี้ย
Last player standing.
รับเตอร์รับเตอร์
Spike down A.
เฮ้ย <laughs>
อะไรอ่ะ
Let's go let's go
ถามเพื่อนไอ้เหี้ย
อุ้ย
หุย
อี
ของจริง
แปด สมองไหนทีวันตรงเนี้ย
สโมกไปแล้วครับเหลืออีกลูกหนึ่งยังไม่ได้มี เอื้อ
โอ้
ไอ้ตัวกูยืนนิ่งหรือว่าอะไรเนี่ยตอนนี้
ยืนเฉยๆ
อุ้ย อุ้ย
Last player standing.
อุ้ยเกือบยิงเถื่อนไงนะวะเชอริฟ
จริงโคตรเวอร์มันกำลังมาตุ๋ยมึงเพื่อน
เอ้ยเอาบอมเอาบอมบอมบอม
เอ้ยทำไมกูอุ๊ย แล้วไม่ไม่ไม่ตัวกูมี
<laughs>
Sheriff ป่ะ
เพื่อนดับให้เหรอ
อ๋อน้องกูซื้อไว้เอ้ยสมว่ามันยิงตรงไหนไปให้มันไปลงหลังเจนวะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นปะ
ไม่โดนเฮียไม่มีใครอยู่
โอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บ
บอก
ไอพีรอก่อนเพื่อน กูมีโดรน ไม่รอโดรนกูด้วยไอ้เหี้ย
เพื่อนเข้าไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยไอ้ช็อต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 
โอ้ย
อุ้ย
แล้วกูเดินติดตู้ <laughs> สู้เผื่อกูด้วย กูไม่ได้สู้เลย
โอ้สามตัวไอ้เหี้ย Power Ranger
Spike down A.
สองตัว
Power Ranger ว่ะ
สามเลยสามเลยสามเลยสามสาม all three all three all three
อุ้ย
ดู
One enemy remaining.
one more
ไป
เฮ้ยเอ้ยมีเพื่อนใช้ skin ใหม่ด้วย
กำลังไปฮะกำลังไป
กูเอาเลยไง เอาสวย
Spike down B.
อีกตัวเอา
กูแตก อืมเพื่อนขาวโอ้ฝั่งนู้นมีอีแฟตน่ะ
เดี๋ยว
ไอ้ชอนซื้อปืนเหรอเพื่อน
โอ้ยเหี้ยแม่งวันแท็บอ่าตรงนี้ระวัง
ซื้อมาเพื่อน
เฮ้ยสกินใหม่เสียงแม่งเพราะดีว่ะ
แค่เล็กซี่เหรอ
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ย จี Ascendant ด้วย มิสเตอร์ดี
อย่างตึง
แล้วผมพีคจังหวะนี้ ไม่โดน
แตก เอ้ยแต่เสียงมันเพราะกว่าอเล็กซี่ว่ะ
อืม เฮ้ยเดี๋ยวมันไปไหน
เข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว
มันพันเจ็ดเองไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
Spike down mid.
ตีดิ
One enemy remaining.
ตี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 
เอ้ยเออ market market market
ดู เดมดูเด
ปิ้ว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 
thirty seconds left.
มันอติมันทำอะไรไอ้ตัวนั้น
ไม่โดนไอ้เหี้ย
ลาก
อุ้ย
ลากโดนเดียวตาย
นี่การกลับมาเล่นครั้งแรกในชีวิตแป๊บนึงขออนุญาตวางสไปค์ก่อน
โมจิเล่น
You should run.
ลืมไปเลยว่าระเบิดอยู่กับกู
One enemy remaining.
รอดเฉย
ช่วยด้วยผมโดน
ไหลแต่วัน เฮ้ยมัน defuse defuse defuse
โอ้ เจนเจน
อุ้ย <laughs>
อาเดียกอาเดียกโอเมนสวอป
อะไรวะ อ๋อโอเคโอเค
เอาให้ skin ใหม่คุณอะ
โคตรเท่
เฮ้ยพี่กูขอได้เพื่อน
ไม่ให้
สวย เฮ้ยสแตนสแตนสแตน
อุ้ย
โลโลโล
โอ้โห เข้ามาเหมือนโดนเข้ามาโดนดงตีนแล้วก็ตาย สู้เขาอังสราวุธ อุ้ย
เอ้ยแม่ทำไมมันยิงกูอ่ะ
Spike down B.
อุ้ย
Last player standing.
อุ้ยทำไมมันยิงกันโหดจังวะ แบบโผล่หน้าไปปุ๊บยิงเลยอะ มันยิงแม่นกันเกินอ่ะ โคตรเท่ อุ้ย
ขาขาด
ไม่ โดนเลยดิ
Thirty seconds left.
โคตรของจริงดูชนะไพ่เล่นเนี่ย
ตัวนี้โลตัวนี้โล
โห
ว้า
เยอะจัด
ธนภัยตาย
เยอะ
<laughs>
กูทำได้เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยมันซัดจัด
โอ้ย โอ้ยเจ็บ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 
สวย สวยเอา เดี๋ยววันได้เวลาทีพีแล้วเพื่อนไปข้างบน
แล้ว ไปไหนเพื่อน
นั่นน่ะทีทีมาร์กเลยเพื่อน
เฮ้ยสไปอยู่กับพีนะ
ไปละกู
ไปละจ้า
อุ้ย มันอยู่ มันอยู่บี
ใครอยู่นี่เนี่ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนอยู่เออยู่เอ smoke หน่อย smoke หน่อย smoke รับเตอร์ ไปลุงแพนได้เลยแพนได้เลยเพื่อนครบไว้ฮะ
โอ้เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน
หลังน้องหลัง มันยิงนะอยู่
One enemy remaining.
โอเคนั่นแหละอยู่
โอ้โห
โอ้ยสวย ใกล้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  โอ้ยไอ้เหี้ยเอา
อุ้ย
พ่อมึง
Reloading.
ไอ้สัส
Reloading.
อย่างเหี้ยเลยยัดว่า
เช็ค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  โอ้ย
มีซ้าย
อุ้ย เอ่อ
โอ้โหเจ็ดสี่สิบ บนสองตัว
Spike down A.
Viper แปดสิบ
Last player standing.
เพื่อน
ไม่มีใครยิงโดน
แตกกันอย่างไว อุ้ยมันมันไล่ตูดมาแล้วมันจี้ตูดมา
เอาแม่งดิ
Hold them to their grave!
อุ้ย
ไม่โดน
ติงแดกชิบหายแล้ว
เอาละจังหวะนี้แหละปิ้วปิ้วปิ้วมันน่าจะแบบว่าแว้นมานะดูทรงละแว้นมาแล้วก็ยิง
แปดหมดแล้ว นี่แล้วโดน
มาทีละตัวสองตัว
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอะอะไรวะ
อายายาอายโยโย่เฮ้ยเอาสไปร์ไปทิ้ง
ไม่เอาไม่เอาเอาโค้กดีกว่า
เป็น อุ้ยเหี้ย
โอ้โหโคตรโอ้โอ้ โอ้ มันเห็นกูได้ไงวะ อุ้ย
โอ้ย
Last player.
เหี้ยแล้วนะ
แม่งสะบัดปืนเป็นไอ้นี่เลย
ตีโดน
อุ้ยเอาว่าเอ้
โอ้โห
ยโคตรของติง Come on let's go ขออนุญาตถอยก่อนแป๊บนึง
อืมบนบาย แม่งบายกูใจวัน
ผมเข้ามาแล้ว
ไม่เจอ
ข้างบนเลยตัง
You should run.
เออแฟดแฟดข้างบน
ออกเลยออกเลยออกเลย
ช่วยด้วย
ไป
อุ้ย
โอ้โหช็อต ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยยิงอะไรกูเนี่ย
อุ้ยดูมันดิ มันดูมันวิ่งยิงดิ โอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะ
โอ้
One enemy remaining.
โอ้โหดูมัน skill ดิ
ตัวท้ายมาเก็ต มาเก็ต
โอ้โห ผมเข้ากลาง ไอ้เจ็ตมา ได้ยินเสียงเลย
ในซ้ายอะ
อุ้ยร้อยห้าโอ้ไม่
Hold them to their grave!
อุ้ย
เรียบร้อย
อุ้ย
เหมือนยิงด้วยได้ด้วยมันเนี่ย
คือมันอะไรคือมันอยู่ในดักแด้แล้ว มัน
In the half.
แล้วมันจะเป็นไงวะ
ทำอะไรไม่ได้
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 จริงเหรอ
แต่ว่าขอบอมไอ้นั่นมาแล้วมามาบีมา
โอ้ ขอบอมหน่อยอังสาวุธ
เฮ้ยบิน ไปบีเลยไปบีเลย ไปเลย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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอ้ยโอ้มีดมาหลัง
อืม ตุ่ม
บิมล่าสุดอยู่ A short อ่ะน่าจะไปแล้ว
A short คือตรงไหนวะมาแล้วมาแล้ว
One enemy remaining.
โอ้โหสุดยอด ของจริง เฮ้ย smoke ผิดชีวิตเปลี่ยน ติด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 ผมกำลังอยู่ผมตุยตูดผมตุยตูด อุ้ยยี่สิบห้า ยิงเป็นชาติกว่าจะตายพระเจ้า spike drop นี่ฮะ
Spike down mid.
อุ้ย
One enemy remaining.
มันเอาเป็ดมายิงฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ชีวิตนี้จะไม่ขอจับโซว่าอีกต่อไป
เฮ้ยเกินไปคนเราต้องมีการเรียนรู้ไหมเพื่อน
เล่นยากเกิน
โอ้ย
โอ้โหเต็มเลย
โอ้ยสวย หัวเทสจัด เอ้ สวยละ
อุ้ย
เอา
มันมีเพื่อนช่วยด้วย
ไอ้มันดันมิดอ่ะ
เฮ้ย mid เข้า mid เข้า mid
ไออะไรวะเฮ้ยกำลังจะบอกเลยว่าไวเปอร์หนึ่งร้อยหนึ่ง ร้อยเอ็ดคนอีสานเชียวตูดตายเลยไวเปอร์เพื่อน
โอ้ยดีเหี้ย
โอ้ยมันแฟดโดนตัวเองด้วย
เหี้ย
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดตรงกลาง
ไอ้เมาส์จะพังด้วยวะ
โอ้โหได้ตัวเดียว
โอ้โห
อุ้ยเอ้าเหี้ยสแปมแตก
มันกระโดดเข้ามาตรงกลางเต็มเลยเพื่อน อุ้ยแม่งโคตรเท่อะ
Spike down mid.
มาแล้วมาแล้วอยู่ซ้ายเลส
There. One enemy remaining.
อุ้ยโคตรตึง
เอ้
ไม่เห็นอะไรเลยฮะตรง mid lane อุ้ยอุ้ยชนะภัยโคตรของจริงเห็นได้ไงวะ
มันอยู่เอแหละ
อุ้ย
โอ้ย ถึง
ซึ่งกูไปแล้ว แล้วไปเลยนั่น
อุ้ย นี่ไง
มีเฮียอะไรอยู่นี่
อุ้ย
อุ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ
หายละ
อุ้ยมันเมื่อกี้มันแฟดหน้าตัวเองแล้วนะแต่มันก็ยิงโดน
ยิง ไม่ใช่แปด
อันนี้เฮ้ยมันแฟดหน้าตัวเองอีกแล้ว
Thirty seconds left.
มี
Last player
อุ้ย
อ้าวเหี้ยละ
standing.
อาจารย์อาวุธสวยอยู่ อุ้ย แม่งโคตรเวอร์อะ
อื้อ
อ้าว
มันรู้ได้ไงว่าจะมาทางนี้อ่ะแม่งแฟดรอเลย
อุ้ยอื้อหือไป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงเนี้ย
ไม่ให้มันตรงนั้นมีแล้ว
One enemy remaining.
อุ้ยเกือบโดนหน้า ตกใจหมด
นั่นน่ะ
match point แล้วกูยังไม่ได้เล่นเลย
กูก็ยังไม่ได้เล่น
Joke's over! You're dead!
นี
เฮ้ยสวยจังวะ
่ โอ้โห
One enemy remaining. Spike down B.
ยิงไปก่อน
Defenders win. Pack your bags. Tally your kills.
ยิงไปก่อนเดี๋ยวโดนเอง เมื่อกี้
We're heading home.
จ้าเต็มหน้าเลย
Damn.